Good day everyone. How are you today? Today we are learning Thai language topic การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ Teacher have five vocabulary ค่ะ Sound sound low tone low tone heavy sound heavy sound slow slow express express การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ เป็นการอ่านที่มุ่งให้เกิดความเพลิดเพลินซาบซึ้งในรสของคำประพันธ์ ซึ่งจะต้องอ่านอย่างมีจังหวะ ลีลา และท่วงท่าทำนอง ตามลักษณะคำประพันธ์ค่ะ การอ่านบทร้อยกรองนะคะ อ่านได้สองแบบดังนี้ค่ะ แบบแรกนะคะ อ่านออกเสียงธรรมดา เป็นการอ่านออกเสียงพูด ตามปกติเหมือนกับการอ่านบทร้อยแก้วค่ะ แต่จะมีจังหวะแล้วก็วรรคตอนนะคะ สองค่ะ อ่านเป็นทำนองเสนาะค่ะ เป็นการอ่านที่มีสำเนียงสูง ต่ำ หนัก เบา ยาว แล้วก็สั้นนะคะ เป็นทำนองเหมือนเสียงดนตรี มีการเอื้อนเสียงค่ะ เน้นสัมผัส ตามจังหวะลีลาและท่วงท่าทำนองนะคะ ตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ค่ะ ให้ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมนะคะ หลักเกณฑ์ในการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ มีดังนี้ค่ะ ศึกษาลักษณะบังคับของคำประพันธ์นะคะ เช่น การแบ่งจังหวะ จำนวนคำ เสียงสัมผัสสัมผัสเสียงวรรณยุกต์ เสียงหนักเบานะคะ อ่านให้ถูกต้องตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ชนิดต่างๆนะคะ อ่านออกเสียงรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำให้ชัดเจนค่ะ สี่ อ่านออกเสียงดังให้ผู้ฟังได้ยินทั่วถึง ไม่ดังจนเกินไปหรือไม่ค่อยจนเกินไปค่ะ ห้า นะคะ คำที่รับสัมผัสกันจะต้องอ่านเน้นเสียงให้ชัดเจน ถ้าเป็นสัมผัสนอกนะคะ จะต้องทอดเสียงให้มีจังหวะยาวกว่าธรรมดา หก มีศิลปะในการใช้เสียง เอื้อนเสียง และทอดจังหวะให้ช้าจนจบบทค่ะ คุณค่าของการอ่านทำนองเสนาะนะคะ มีคุณค่าอะไรบ้าง อ่ะ ข้อแรกค่ะ ผู้ฟังเห็นความงามของบทร้อยกรองที่อ่านค่ะ สอง ผู้ฟังได้รับความไพเราะและก็เกิดความซาบซึ้งค่ะ สาม เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน สี่ จดจำบทร้อยกรองนะคะ ได้รวดเร็วและแม่นยำค่ะ ห้า ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้เป็นคนอ่อนโยน และหกค่ะ ช่วยสืบทอดวัฒนธรรมนะคะ ในการอ่านทำนองเสนาะที่เป็นมรดกของชาติเอาไว้นั่นเองค่ะ เพราะว่าการอ่านทำนองเสนาะนะคะ มีมาตั้งแต่โบราณกาลนะคะ เมื่อเราฟังแล้วจะเกิดความเพลิดเพลินนะคะ Student สามารถฝึกอ่านทำนองเสนาะนะคะ เพราะปัจจุบัน Student จะอ่านบทร้อยกรองเนี่ยเป็นแบบธรรมดา เพื่อเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะคะ Student ลองฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะค่ะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ Student สามารถเปิด YouTube นะคะ ในบทร้อยกรองที่ตัวเองสนใจค่ะ และออกเสียงตามนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เปิดฟังบ่อยๆ ฝึกอ่านออกเสียงบ่อยๆ เพื่อการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นค่ะ See you again next clip. บ๊ายบายค่ะ.